สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะพามาชมที่ดินที่มีทำเลดีเหมาะที่จะมาเปิดกิจการนะคะเป็นที่ดินที่มีทำเลดีมากๆเลยนะคะมีด้านที่อยู่ติดกับถนนสาธารณะถึงสามด้านเลยค่ะด้านหน้านะคะจะอยู่ติดกับถนนทางหลวงแผ่นดินเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็พบกับหนึ่งนุชเช่นเคยนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะพามาชมที่ดินที่มีทำเลดีเหมาะที่จะมาเปิดกิจการนะคะสำหรับด้านหน้านะคะจะอยู่ติดกับถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์สองนะคะก็เป็นเส้นจากจังหวัดชัยภูมิไปยังอำเภอเขมราฐของจังหวัดอุบลเลยนะคะก็เป็นที่ดินที่มีทำเลดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการที่ดินนะคะที่จะมา ทำกำไรนะคะจะจะมาสร้างกิจการนะคะหลายๆอย่างเนี่ยตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ทำเลดีมากๆเลยนะคะมีด้านหน้าที่มีความกว้างที่อยู่ติดกับถนน ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์สองเนี่ยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบแปดเมตรเลยนะคะก็เป็นที่ดินแปลงใหญ่นะคะที่มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงหนึ่งใบนะคะ มีเนื้อที่รวมนะคะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่สองงาน สามสิบหก ตารางวานะคะเจ้าของเนี่ยตั้งราคาขายไว้ที่ไม่แพงนะคะขายยกแปลงราคาไร่ละเพียง หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะก็เป็นที่ดินที่ แปลงใหญ่นะคะที่ มี ความกว้างที่อยู่ติดกับถนนเส้นหลักเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด เมตรเลยนะคะด้านหน้าหันไปทางทิศใต้ค่ะและที่สำคัญนะคะอีกสองด้านของแปลงที่ดินนะคะความลึกเนี่ยก็จะอยู่ติดกับถนนเป็นถนนสาธารณะนะคะถนนดินที่มีความกว้างของถนนอยู่ที่ประมาณ ห้า เมตรนะคะสามารถที่จะนำรถยนต์นะคะเข้ามาถึงแปลงที่ดินของเราได้นะคะและขี่ไปโดยรอบแปลงที่ดินได้นะคะท้ายแปลงก็จะอยู่ติดกับถนนสาธารณะเช่นเดียวกันนะคะก็เป็นแปลงที่ดินที่อยู่ติดกับถนนสาธารณะถึงสามด้านเลยนะคะปัจจุบันนะคะก็จะเป็นที่นานะคะอยู่ต่ำกว่าระดับถนนประมาณ สามสิบเซนติเมตรเท่านั้นเองนะคะก็มาถมเพิ่มอีกเล็กน้อยนะคะ ค่ะของเรานะคะก็จะอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านกระทุ่มลายนะคะหมู่ที่เก้าตำบลกระทุ่มลายอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมานะคะห่างจากตัวอำเภอประทายมาเพียงแค่ห้ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะก็เป็นที่ดินที่มีทำเลดีมากๆเลยนะคะมีเพื่อนบ้านมีไฟฟ้ามีประปาพร้อมแล้วนะคะ สำหรับจะเดินทางไปยังตัวอำเภอประทายนะคะแล้วก็ ตลาดสดโรงพยาบาลนะคะห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็เดินทางไม่เกินสิบนาทีก็ถึงนะคะอยู่ใกล้กับตัวอำเภอประทายมาเพียงแค่ห้ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะก็เป็นที่ดินที่มีรูปแปลงนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามนะคะมีความต่ำกว่าระดับถนนก็เพียงแค่สามสิบเซนติเมตรเท่านั้นเองนะคะและที่สำคัญ ติดถนนสาธารณะถึงสามด้านเลยนะคะด้านข้างก็จะอยู่ติดกับถนนดินนะคะที่มีความกว้างอยู่ที่ห้าเมตรนะคะและท้ายแปลงนะคะก็จะอยู่ติดกับถนนดินเช่นเดียวกันนะคะก็สามารถที่จะนำรถยนต์เนี่ยไปรอบๆแปลงที่ดินของเราได้เลยนะคะก็เป็นที่ดินแปลงสวยมากๆแปลงหนึ่งเลยนะคะที่เจ้าของนะคะตั้งราคาขายไว้ที่ไม่แพงด้วยนะคะก็ขายยกแปลงในราคาไร่ละเพียง หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะเนื้อที่รวมก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่สองงาน ห้าสิบหก ตารางวานะคะก็คิดเป็นเงิน โดยรวมแล้วนี่ก็อยู่ที่ยกแปลงราคาอยู่ที่สิบสี่ล้านนะคะก็เป็นที่ดินที่เจ้าของตั้งราคาขายก็เป็นราคาที่ไม่แพงนะคะไร่ละไม่ถึงล้านนะคะก็ หกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะใครนะคะที่กำลังมองหาที่ดินทำเลดีๆหน้ากว้างๆติดอยู่แต่กับถนนลาดยางเส้นหลักเนี่ยแปลงนี้นะคะน่าสนใจมากๆเลยนะคะจะมาทำเป็นโรงงานนะคะทำเป็นปั๊มน้ำมันนะคะมา แบ่งล็อกเพื่อเก็งกำไรหรือจะมาสร้างเป็นบ้านจัดสรรเนี่ยนะคะหอพักบ้านเช่ารีสอร์ทนะคะก็แปลงนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะเนื้อที่ก็พอเหมาะเลยนะคะก็ยี่สิบเอ็ดไร่นะคะ สองงานห้าสิบหกตารางวานะคะยกแปลงในราคา หกแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ต่อไร่นะคะ ก็ เป็นราคาที่จับต้องได้นะคะ อยู่ใกล้กับถนนมิตรภาพนะคะ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองมาเพียงแค่ สิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ก็อยู่ใกล้กับตัวอำเภอประทายมาเพียงแค่ ห้า กิโลเมตรนะคะ ก็เป็นที่ดินที่ทำเลดีมากๆเลยนะคะ ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านพร้อมนะคะ ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์สอบถามรายละเอียดนะคะ ขอดูเอกสารที่ดินนะคะ และขอพิกัดได้นะคะ แอท พี เอ เค ไอ เอ็น เก้าเก้าเก้า นะคะ ส่วนเบอร์โทรติดต่อนะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ นะคะ ใครที่สนใจที่ดินทำเลดีๆ ที่จะมาเปิดกิจการนะคะ แปลงนี้นะคะ ก็ สามารถที่จะเดินทางมาดูที่ดินของเราได้นะคะ สอบถามกันมาได้นะคะ คลิปนี้ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีนะคะ